กราบสวัสดีครับ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับช่วงส่องพระยามดึกนะฮะ ช่วงหลังผมก็ ฟอร์มตกนะฮะ <laughs> หาพระไม่ได้นะครับผม ก็ พระนี่หายากจริงๆนะ FC นะครับ ถ้า แผงแบบไม่เยอะจริงๆเนี่ย งานอะไรใหญ่ๆที่ว่าแผงคนมารวมกันจากแบบ ทั่วทุกสารทิศเนี่ย การที่จะได้ของที่แบบ ถูกใจเราอะไรต่างๆเนี่ยมันยากจริงนะฮะ วันนี้ก็หมดยุ่งๆก็เลยไม่ได้ลงคลิป สัมภาษณ์ส่องแผงพระให้ได้ชมเลยนะครับผมมารู้ตัวอีกทีก็6 โมง ทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะเลย เอาไว้ลงพรุ่งนี้ดีกว่านะครับติดไว้นะครับแต่ก็ยังพอมีพระนะครับเมื่อเช้าไปเดินตลาดพระวชิระบารมีนะครับก็ไป ได้มาคลิป2คลิปนะฮะ ตลาดพระวชิระบารมีก็ยังเปิดอยู่นะครับอาจจะมีข่าวลือว่าปิดกันไปอะไรกันไปไม่จริงนะครับผมพี่น้องยังมากันได้นะครับทุกวันจันทร์นะครับแผงก็ยังอาจจะบางตาไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ อะไรต่างๆก็เปิดหมดแล้วนะฮะ คือประเทศชาติบ้านเราก็เดินหน้าแล้วนะครับพูดง่ายๆนะฮะ ก็ จังหวัดอื่นก็มีเปิดอ่ะคนก็เลยแบบกระจายกันไปนะปกตินี่ ไอ้วันจันทร์นี่วชิระนี่จะแบบ จะเยอะไง200อัพนะ200แผงอัพตอนนี้ก็เหลือประมาณ100กว่าๆอะไรประมาณนี้นะฮะ100กว่าแผงนะครับผม ก็เลย แล้วยิ่งมีข่าวปล่อยไปแกล้งกันอะไรก็ไม่รู้นะฮะบอก นั่นแล้วนะอย่าไปทำเลยครับผมวงการนั่นเหมือนกันนะฮะ ตลาดพระเหมือนกันนะครับ หาวิธีดึงดูดแผงพระ กันอย่างอื่นดีกว่านะครับเช่น วางแผงพระฟรี แถมตังค์ด้วยอะไรอย่างนี้ นะฮะ <laughs> นะครับ <laughs> เจ้าของตลาดพระก็มาเดินซื้ออะไรประมาณนี้นะครับผม นะ อย่ามาโจมตีกันแบบ เขาปิดอะไรประมาณนี้ ไม่ดีนะฮะ อย่าลืมนะครับตลาดพระเครื่องวชิระมีทุกวันจันทร์นะก็ช่วยเขาโปรโมทหน่อยนะครับเพราะเป็นตลาดใกล้บ้านผมนะฮะตลาดพี่ๆน้องๆกันนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมังดอกนี้นะครับนี่ฮะ ก็ได้มาจากตลาดวชิระบารมีนี่แหละครับเขาจะเก็บอยู่แล้วนะเนี่ย นี่ครับอัวทองเหลืองนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับอัวทองเหลืองเชื่อมเงินนะฮะ นี่ อธิบายด้วยภาพกันเลยฮะเครื่องรางนะครับส่วนตัวผมก็บอกว่าดูง่ายสบายตาแหละครับผมแต่จะให้ การันตีรับประกันกันนี่ก็เดี๋ยวนะฮะ ไม่เอาดีกว่านะเดี๋ยวไปพงไปผ่าแล้วไม่มีจานอะไรอย่างเงี้ยนะ โดนคืนกันอีกนะครับผม หรือเอาไปประจานกันอีกนะ <laughs> ส่วนตัวผมแท้อยู่แล้วนะฮะตะกรุดอย่างนี้นะครับ จากประสบการณ์ที่เล่นมานะฮะก็แท้ดูง่ายนะฮะแท้ตาเปล่านะครับ <laughs> นะฮะถ้าประกันกันก็เอาไป 200,000 นะฮะดอกนี้นะครับผมรับประกันเลยนะครับรับประกันนะฮะ รับประกันทุกอย่างอ่ะผ่าออกมาอะไรออกมามีจานนะครับผม <laughs> จานครบสูตรอะไรประมาณนี้นะฮะ 200,000 นะฮะ แต่ถ้าไม่ต้องรับประกันนะฮะเอากันมันแค่ชอบนะฮะเครื่องรางนะตะกรุดของพี่พมังทักมาได้เลยนะครับทักไลน์แบบนี้นะฮะ สภาพใช้ด้วยนะครับผม นี่ฮะ วัวทองเหลืองนะครับเชื่อมเงินนะครับ สายเหนียวนะฮะ เมืองพิจิตรนะครับผม ซื้อมาไม่ถูกหรอกครับผมบอกตรงเลยครับ FC ครับ อย่างนี้นะฮะ เอ้ยนี่ นะฮะ ไม่ค่อยชัดนะฮะ วัวทองเหลืองเชื่อมเงินนะฮะ ถัดมานี่นะครับวันนี้ไปกินตับพี่ถั่วสถานีรถไฟมานี่พระสังกัจจายสำริดกลับดำเลยนะฮะนี่ฮะ นานๆจะเจอนะพิมพ์นี้นะ นานๆจะเจอนะครับ แบบพิมพ์นี้เจอบ่อยแต่นานๆเจอแบบคมชัดลึกแล้วเนื้อหาแบบเก่าได้ใจแบบนี้นะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อแบบ ผมคือแบบไม่คมอ่ะไม่คมอย่างนี้แล้วไม่เก่าแบบนี้นะฮะแล้วไม่เก่าแบบนี้นะครับเนี่ยจากพี่ถั่วสถานีรถไฟนะฮะพี่ถั่วก็ เคยมีคลิปสัมภาษณ์แกนะฮะมีคลิปสัมภาษณ์แกนะฮะที่สถานีรถไฟพิษณุโลกนะฮะวันนี้แกก็มา วางแผงที่วชิระบารมีก็ได้เจอแกนะฮะครับ พระสังกัจจายสำริดกลับดำเลยนะฮะ เก่าปึ๊กเลยผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะ เจอแล้วก็ อดใจไม่ได้นะฮะต้องซื้อเลยนะฮะ น่ารักสุดๆเลยองค์นี้นะฮะ น่ารักเล็กขโมยน้อยนะฮะ <laughs> ก็ที่วันนี้ที่เสียเวลาไปไม่ได้ทำคลิปทำอะไรก็ ว่าไปดำเนินการเรื่องนั่นแหละครับโซโล่งานประกวด เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะ 11-12 นะครับ ดูการสถานที่อะไรต่างๆนะครับเตรียมความพร้อมให้เจ้าภาพนะฮะ เรารับเงินเข้ามาแล้วนะก็ต้องลุยนะฮะนี่ FC ครับผมเนี่ย อันนี้กินตับพี่ถั่วมาเหมือนกันนะครับผม ระดับพี่ถั่วนะก็ไม่เปิดถูกอยู่แล้วนะครับ พิมพ์นิยมนะฮะกรุเจดีวัดขวางเอ้ยไม่ใช่กรุเจดีวัดบางคลานนะฮะเนี่ยโอ้โหเนื้อนี่ครับ หรือจะตีแหม พี่ถั่วบอกกรุเจดีบางคลานนะอันนี้นะ หรือแต่ผิวนี่เหมือนกับ กุวัดขวางเลยนะ ความเก่าเก่าแน่นะฮะเก่าถึงยุคครับแบบนี้นะฮะ เจอบ่อยพิมพ์นี้นะแต่ ไม่อ้วนไม่ล่ำไม่ใหญ่ แบบนี้นะครับไม่คมชัดลึกเนื้อหาไม่จัดจ้านแบบนี้นะครับ ดูฮะความจัดจ้านเป็นไงก็ดูฮะดูตรงจมูกเนี่ยจุดจ่ายตังค์นะฮะเนี่ยโลหะทองผสมแบบโลหะแบบทองลูกบวบเลยตรงปลายจมูกฮะ FC ครับนะฮะ ครับผมแล้วดูเนื้อหานะฮะ นี่ฮะ คราบกรุ ต่างๆนะฮะนี่ดูใต้ฐานนะครับนี่ฮะ หล่อช่อนะครับเนี่ยเห็นช่อไหมครับอันนี้เหมือนเขาลงอะไรลงลักลงอะไรแล้วก่อนลงกุอะไรประมาณนี้นะครับ FC ครับ นี่ฮะ โอ้โหเก่าแบบไม่น่าให้อภัยเลยนะฮะตรงนี้นะฮะ นี่ครับ พิมพ์เขาก็ ผิดมาตรฐานสากลพระหลักล้านอยู่แล้วนะครับผม ก็เป็นบุญของพวกเรานะฮะที่ได้บูชาพระของดีราคาถูกนะฮะไม่ถึงล้านนะครับ FC ครับ นะฮะแบบนี้นะครับ จะไปหาซื้อพระหลักล้านเราก็ไม่มี ความสามารถขนาดนั้นนะครับผม อันนี้เอาไม่ถึงล้านครับ FC ครับ เอา 900,000 พอนะฮะ <laughs> แสบ <laughs> อะไรของแสบเนี่ยพูดมาอย่างดีเลยเนี่ย 900,000 เลยเหรอ หยอกหยอกครับ FC ครับ หยอกนะฮะเนี่ยดูเนี่ยดูความเก่าเนี่ยจะให้ผมขายถูกได้ยังไงแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยนะฮะ ดูคราบกรุนะฮะคราบเหมือนลักนะฮะเหมือนลักนะฮะลักลงลักบางๆก่อนจะลงกรุนะฮะแล้วผ่านกาลเวลาดูดิฮะดูดิครับนี่ฮะ ภาษาพระเรียกว่า มันจริงๆนะแสบเอ้ยนะอย่างนี้นะฮะล่อตับพี่ถั่วมาเข้าแล้วนะฮะพี่ถั่วพระอะไรเนี่ยไม่รู้ที่นะเนี่ย <laughs> จะกินตับพี่ถั่วนะพี่ถั่วบอกแสบเนี่ยกุเจดีย์วัดบางคลาน <laughs> โอ้ไม่ได้เลยนะแทนที่จะซื้อได้หลักร้อยนะฮะ <laughs> ต้องซื้อแพงเลยนะ ดันรู้อีกนะพี่ถั่วเนี่ย รู้เยอะนะคนรู้เยอะเนี่ยเราไม่อยากจะ ซื้อพระด้วยหรอกครับ <laughs> ซื้อแพง <laughs> พี่ถั่วเนี่ย นี่ฮะ สุดยอดเลยอ่ะ สวยเกินแล้วไม่เอาไม่ขายแล้วครับ FC ครับ <laughs> สวยจังเอาไว้ใช้ <laughs> <laughs> อ่ะโอ้พูดมากนะรอไปจะเป็น10 นาทีแล้ว3 องค์นะนี่มาดูนะฮะ อภิมหาพญาเต่าเรือนนะครับซีครับนี่ฮะเคยเห็นกันไหมครับพิมพ์แบบนี้นะครับโอ้โหนี่ฮะ เก่าปึ๊กอีกแล้วนะครับเก่าปึ๊กอีกแล้วนะครับเนื้อโลหะอมเขียวนะฮะเนี่ยสภาพใช้เหมือนเขาเลี่ยมอะเลี่ยมเปิดหน้า อะไรประมาณนี้เปิดหน้าเปิดหลังอะไรประมาณนี้นะครับผม เนี่ยเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะฮะ เอ้ยทำไมดูคล้ายๆตัวเมื่อวานเนี่ยนะมาจากโรงงานเดียวกันหรือเปล่านะเอ้ยไม่ใช่นะ นี่ฮะโลหะปึ๊กเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะ นี่นะฮะ ปึ๊กจริงๆนะครับ น่ารักครับสิครับ เนี่ยขนาด ผมว่าประมาณเหรียญ10อ่ะเอากล้องมาเทียบดิ ก็ไม่เคยเจอที่ไหนนะ นี่ฮะนี่โหนี่ขนาดเกือบเท่ากล้องเลย FC ครับเนี่ย ปึ๊กเลยอ่ะ สุดๆเลยนะฮะ FC ครับเนี่ยฮะ แพงฮะตัวนี้นะครับเปิดแพงเลยดีกว่าฮะเปิดถูกได้ว่าเกนะฮะ <laughs> องค์ถัดมานะครับผมนี่นะฮะสมเด็จอะไรไม่รู้นะฮะเห็นเลี่ยมเก่าดีครับเลี่ยมพลาสติกนะครับผม เนี่ย เขาจะให้เล่านิทานโมโมหน่อยครับเนี่ยมาจากคอเขาเลยนะฮะเนี่ย <laughs> ปลดมาจากคอเขาเลยนะครับพี่นะฮะเนี่ย บ้านเก่าเสาโยนะครับ <laughs> นี่นะฮะ นี่ครับ ไม่รักกันจริงเขาไม่แบ่งให้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ นี่ ต้องมี story นะฮะพระเนี่ยจะขายได้ต้องมี story นะฮะ แต่อย่าไปฟัง story ของผมเนี่ยนะฮะ ไร้สาระนะฮะดูนี่ดีกว่านะดูเนื้อพระดีกว่านะครับผมดูพระดีกว่าครับ FC ครับนะฮะ นี่นะฮะ ดูความมวลสารดูพิมพ์นะฮะไม่รู้เกจิไหนนะครับ FC ครับผมก็เห็นสวยๆดูเก่าๆฟอร์มดีๆผมก็เอามานะฮะราคาไม่แพงนะฮะ ก็ซื้อมานะครับผมแต่ขายแพงนะ <laughs> ซื้อไม่แพงแต่ขายแพง พูดอย่างดีเลยแสบอะไรของแสบเนี่ย <laughs> อีกแล้วนะ <laughs> หลวงพ่ออะไรไม่รู้จริงครับ FC ครับดูเก่าของหายากบอกตรงเลย ผ่าพายากจนผมติ้งต้องหมดแล้วทุกวันนี้ <laughs> เนี่ยผมรู้จะนำเสนออะไรที่แบบว่านั่นแหละนะฮะชวนคุยติ้งต้องไปนะ นี่นะฮะ สมเด็จได้มาองค์เดียวนะสำหรับวันนี้นะครับ ฐานแซมยุรนันท์ <laughs> เนี่ยมีมวลสารมีโน่นมีด้วยนะฮะ องค์นี้ขอขายแพงๆหน่อยได้ไหมครับขอลืม สัจจะได้ไหมฮะ <laughs> ที่ว่าองค์ละ 2,000 นะครับซีฮะขอขายองค์ละ 5,000 ได้ไหมองค์นี้นะครับโหมวลสารดีเหลือเกินเลยฮะ พิมพ์ทรงนะหนึกนุ่มเลยนะ FC เนี่ยฮะ เนี่ยแล้วเจ้าของเขาแบบว่าตอนแรกผมก็มองแบบผ่านๆนะแต่น้องบอกอ๋อเขาไปเหมาบ้านแบบ ลังมาเหมาแบบลังแตกอ่ะ เป็นลังที่แบบซื้อสมเด็จอะไรไว้เยอะๆนะแล้วก็เอาออกมาขายถูกๆอะไรประมาณเนี้ย ก็จะไปเหมามานะฮะสมเด็จเพียบเลยนะ ผมก็คัดมาได้ประมาณนี้นะฮะ FC ครับ ทยอยลงนะฮะสมเด็จเนี่ย ลงเยอะแล้วตกใจนะฮะ นี่ฮะอันนี้น่าจะเป็นฐานแซมนะฮะ FC ครับ เนี่ยมวลสารเนี่ยฮะดูมวลสารนะฮะเนี่ยฮะ หนึกนุ่มเลยนะฮะ FC ครับหนึกนุ่มนะฮะ สุดท้ายท้ายสุดนะฮะก็มาที่ลูกอม เนื้อสำริดหรือว่าจะเป็นเมกสิทธิ์ก็ได้นะแต่เขาผ่านการเวลาผ่านการใช้มาไง FC ครับเนี่ยฮะ ผมเปิดเพลงนะลูกอมลูกนี้นะ เพราะดูจากการแต่งการอะไรเนี่ยเขาจงใจเลยนะฮะ จะให้เป็นบางคนว่าเอ้ยเหมือนลูกบอลเลยอะไรสมัยใหม่ไม่ใช่นะฮะเขาเหมือนจะทำให้เป็นเขาเรียกว่าเหลี่ยมเพชรอะอย่างเงี้ยนะฮะปรับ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 เนี่ยดูฮะ นี่ฮะ มันต้องใช้ฝีมือมากนะฮะการที่จะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะท่านคิดว่าทำแบบเนี้ย จะต้องทำยังไง นะฮะ เอาแค่ว่า ถ้าเคาะจากลูกกลมจากหุ่นเทียนเนี่ยนะความคิดของผมนะ ก็ต้องหาอะไรมาเคาะแล้วก็เรียงปึ๊ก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 ไม่ใช่ง่ายนะสังเกตดูดีๆเขาจงใจทำนะฮะ นี่ครับอาจจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับผมนะฝีมือช่างสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมเนี่ย ไม่มีซ้ำกันนะครับ ก็มีอยู่2วิธีคือแต่งจากหุ่นเทียนนะฮะเคาะจากหุ่นเทียนนะปั้นหุ่นขี้ผึ้งแล้วเคาะนะฮะ2เอามาเคาะ ตอนนี้แล้วใช้อะไรเคาะนะฮะแล้วจะเคาะยังไงให้เป็นระเบียบแบบนี้สวยงามแบบนี้ครับ FC ครับ นะฮะมีรอยจานด้วยนะ มีรอยจานด้วยนะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมขายไม่ได้ผมขายแพงครับ FC ครับลูกเนี้ยผมเปิดแพงนะครับผมไม่ได้เปิดแบบ ถูกๆนะฮะผมเปิดแพงมาต่อกันเยอะนะแต่ผมห่วงไงเสียดายนะครับเนี่ยมีจานมีอะไรด้วยนะครับผม นี่ฮะนี่ นะฮะเนี่ย ผมเชื่อเป็นรอยจานนะเก่าจัดเก่าจริงนะฮะ เนี่ย ผมตีเป็นเนี่ยนะไม่ต้องถึงหลวงพ่อทับหรอกครับตีเป็น อะไรพระครูลืมอะไรประมาณนี้ จะดีกว่านะ เนี่ยครับผม ขายกัน เปิดเท่าไหร่ดีนะฮะเนี่ย เปิดหลักหมื่นเปิดหลักหมื่นอยู่แล้วลูกอมลูกนี้นะครับ รักจัดเลยชอบจัดนะฮะ มาต่อกันก็ไม่โดนฮะ ต่อกันเยอะนะฮะ300 500 ไม่ได้นะไม่ใช่นะ หยอกครับ FC ครับ โหเนี่ยสุดยอดเลยน้อยแต่ เน้นคุณภาพนะ น้อยแต่มากนะครับวันนี้ครับ FC ครับนะฮะ พระน้อยแต่มากนะฮะแล้วผมก็พูดมากด้วยวันนี้นะครับ เดี๋ยวหาผมดีดอีก FC ไม่ใช่นะฮะผมก็ ติ๊งต้องไปแล้วนะเหนื่อยงานติ๊งต้องพยายามทำตัวให้ไม่เครียดนะฮะ ก็หลายๆอย่างนะครับงานการนะพระก็หายากนะฮะ FC ครับ เนี่ย นะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0618987342 นะครับผม 0618987342 นะครับ แอดไลน์มาก็ได้เลยนะฮะจะชัดเจนนะแคปแล้วก็ส่งไลน์แอดไลน์มานะครับ FC ครับนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องทุกท่านนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ต้อง ขอกราบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ